เราทุกคนมีความฝันนะโยม มีความฝันจะเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น แต่โยมคนหนึ่งเขาพูดไว้ขำๆดีเขาบอกว่า ผมนี่มีความฝันนะครับ แต่สิ่งที่มันทำลายความฝันของผมได้ตลอดเลยก็คือไอ้นาฬิกาปลุกนี่แหละครับท่าน นาฬิกาปลุกนี่แหละมันทำลายความฝันของผมตลอด กับไอ้แสงตะวันที่ส่องมาทางหน้าต่างนี่แหละ มันทำลายความฝันของผมตลอดฝันอยู่ดีๆตื่นซะอย่างนั้น เราทุกคนก็มีความฝันแต่ว่า ตื่นเถอะ ตื่นเถอะเพราะไอ้สิ่งที่อยู่ในความฝันเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ไอ้นี่แหละไอ้ตัวทำลายความฝันของฉันอย่าไปโทษนาฬิกาปลุกยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟังนะว่าเราทุกคนก็มีความฝัน แต่ตื่นเถอะใครเข้ามาปลุกให้ตื่นนะอย่างเช่นว่าคนบางคนเนี่ยเสียใจร้องไห้เพราะเสียของรักไปเนี่ยพี่ตื่นได้แล้ว ของรักเนี่ยมันเสียไปแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้มาบอกให้เรามานั่งร้องไห้เพราะสิ่งที่มันเสียไปนะพี่ นะเขาตายจากเราไปเขาทิ้งเราไปเราก็ทำหน้าที่ของเราในปัจจุบัน นะเขาทิ้งเราไปแล้วพี่ไปทำตัวแบบผมเป็นกระเซิงหน้าตามันยังกับปลาบูชนเขื่อนอย่างเนี้ย คิดหรือว่าเขาจะกลับมาตื่นได้แล้ว ตื่นจากอะไรอะไรที่มันเป็นความฝันที่มันจับไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับความจริงอยู่กับความจริงว่าอะไรที่มันเป็นจริงนะโยม แล้วก็อยู่กับความจริง อยู่กับสิ่งที่เห็นเห็นก็สักแต่ว่าเห็นพอมันไม่เห็นแล้วมันก็คือไม่เห็นแล้วมันก็ไปแล้ว นะได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยินพอเสียงที่พอใจและเสียงที่ไม่พอใจมันหายไปมันก็สักแต่ว่าเสียงถึงจะพอใจหรือไม่พอใจมันก็สักแต่ว่าเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสใจคิดนึกก็ล้วนแต่สักแต่ว่าสักแต่ว่ามันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติมันเกิดขึ้นผ่านมาโลกมันเหวี่ยงให้ผ่านมาอยู่กับเราแป๊บหนึ่งแล้วก็ผ่านไป ไม่ให้มันหอบหิ้วอะไรที่มันเป็นสาระแก่นสารของใจผ่านไปด้วย นะโลกมันก็เหวี่ยงคนบางคนเข้ามาเหวี่ยงบางเหตุการณ์เข้ามาเหวี่ยงบางเรื่องเข้ามาเหวี่ยงมาแล้วผ่านไปมันก็ผ่านไป ก็ผ่านไปแล้วก็จะยังไง ถ้าอยู่กับความฝันว่ามันต้องอยู่กับฉันตลอดไม่ใช่โยมเพราะโลกนี้มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดนะมันก็ขอบคุณนาฬิกาปลุกเนี่ยนะที่มาปลุกว่าใช่ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดเลย นะตื่นเถอะตื่นเถอะ ก็เช้านี้ยิ้มยิ้มนะโยมนะยิ้มยิ้มกับคนบางคนที่เขาบอกว่าผมมีความฝัน แต่ผมไอ้ตัวนี้ทำลายความฝันของผมตลอดเลยคือนาฬิกาปลุกนี่แหละกับแสงตะวัน ตื่นขึ้นมาแล้วทำสิ่งที่มันเป็นความฝันให้เป็นจริงก็คืออยู่กับความจริงอย่างเข้าใจ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขอเจริญพรขอบคุณนาฬิกา ที่ทำให้คนบางคนรู้ว่า ตื่นได้แล้วเว้ย ตื่นได้แล้ว ขออภัยเจริญพร